สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านเดี่ยว 60 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ หลังนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรานั่งอยู่ด้านข้างบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่สามารถรับลมได้เต็มๆนะคะ หลังบ้านเนี่ยเป็นที่โล่งค่ะ ลมก็จะเข้าจากทางหลังบ้านเย็นสบายเลยค่ะ วันนี้ก็พอดีวันนี้มีลูกค้ามานะคะ ก็เลยมีโอกาสได้พาทุกคนมาชมบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องว่า บ้านในหมู่บ้านจัดสรรกับบ้านที่เราสร้างเองอะค่ะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะแล้วก็มันก็จะมีอยู่ในหลายๆมุมหลายๆมุมหลายๆประเด็นนะคะ ซึ่งในข้อแตกต่างที่เรากำลังจะพูดถึงตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านจะมีความสะดวกในด้านไหนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าข้อดีเราจะไม่ได้บอกว่าเป็นข้อดีหรือข้อด้อยของแต่ละแบบนะคะ เราบอกว่าเป็นข้อแตกต่างแล้วกันเนาะ ซึ่งในข้อแตกต่างที่เรากำลังจะพูดถึงอะค่ะ มันอาจจะเป็นข้อแตกต่างที่บางท่านเห็นด้วย หรือบางท่านอาจจะแบบสะดวกแบบนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าประเด็นที่เป็นข้อแตกต่างอะค่ะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะทำเลที่ตั้งเลยทำเลที่ตั้งนะคะ เพราะว่าอย่างทำเลที่ตั้งเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลย อย่างหมู่บ้านจัดสรรนะคะ โดยส่วนใหญ่ทำเลที่ตั้งก็จะเป็นทำเลที่อยู่ใกล้สถานที่สำคัญ อยู่ใกล้ถนนหลัก หรือไม่ก็ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ เขาก็จะจัดสรรให้สิ่งต่างๆที่จะเข้าไปถึง หมายถึงว่าสาธารณูปโภคต่างๆที่จะเข้าไปถึงในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะจัดสรรให้หมดเลย จะเตรียมพร้อมให้อย่างดี จะสร้างให้อย่างดีอะค่ะ เพื่อให้บ้านที่อยู่ในนั้นเนี่ยสะดวกแล้วก็สบายนะคะ ทำให้แบบหมู่บ้านจัดสรรโดยส่วนใหญ่ถึงแม้ก็จะมีทำเลที่อยู่ใกล้ถนนหลัก หรือไม่ก็ใกล้สถานที่สำคัญนะคะ ส่วนบ้านที่สร้างเองอะค่ะ ทำเลเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถเลือกได้ในสิ่งที่ใกล้ที่เราอยากได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่จะซื้อบ้านหลังหนึ่งเพื่อจะให้อยู่ใกล้โรงเรียนลูกแบบนี้ค่ะ ซึ่ง สมมุติว่าเราเลือกมีเป้าหมายที่ตรงนั้นเนี่ย การที่เราซื้อบ้านจัดสรรจะเป็นสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้ง่ายกว่า เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไป กว้านซื้อพื้นที่ที่อยู่ใกล้โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ชัดเจน ในขณะที่คนที่สร้างบ้านเองอะค่ะซื้อบ้านเองอะค่ะถ้าเกิดอยากได้ที่ที่ใกล้โรงเรียนนะคะ บางครั้งในคำว่าใกล้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ระยะที่ใกล้เหมือนบ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นสิ่งแรกเลยก็คือทำเลเนาะในเรื่องของทำเลเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้จะดีกว่าอันนี้นะคะ เพียงแต่ว่าทำเลค่ะ ถ้าเราซื้อบ้านเองอะทำเลเราอาจจะเราเลือกได้ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะกำหนดระยะทางไม่ได้เท่านั้นเองเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องทำเลนะคะ อันที่สองเลยที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะ สาธารณูปโภคก็จะเป็น ถนนไฟฟ้าประปาต่างๆซึ่งในหมู่บ้านจัดสรรนะคะเขาก็จะทำไว้ให้เลยทำไว้ให้แล้วก็พร้อมด้วยในที่นี้หมายความว่าอาจจะพร้อมในเรื่องของ ท่อระบายน้ำด้วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเวลาที่เราไปสร้างบ้านเองอะค่ะสาธารณูปโภคบางทีมันจะไม่พร้อมนะคะอย่างเช่นถนน เรียกง่ายๆเลยถนนนะคะสมมุติว่าเราจะไปซื้อบ้านสร้างบ้านเองเนี่ยสมมุติเราไปเลือกทำเลที่ไม่ใช่ทำเลเลือกแปลงที่พร้อมในเรื่องสาธารณูปโภคจริงเนี่ย ราคาที่ดินอาจจะแพงหรือถ้าเราไปเลือกในที่ที่มันไกลหน่อยหรือว่าอยู่ในซอยกลางซอยหรือท้ายซอยหน่อยบางทีถนนอาจจะไม่ใช่ถนนคอนกรีตแม้ว่าเป็นสาธารณะแต่ถนนอาจจะไม่ใช่คอนกรีตและถนนเส้นนั้นแม้จะเป็นคอนกรีตบางทีก็อาจจะไม่มีท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะซึ่ง ในสิ่งที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ เราจะไปสร้างเองก็ไม่ได้ถูกไหมคะถนนมันไม่ใช่คอนกรีตเราจะไปสร้างถนนเข้ามาเองหาบ้านเราบางทีก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะมันจะต้องผ่านขั้นตอนการขออนุญาตผ่านขั้นตอนนู่นนี่นั่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญคือมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะทำให้ตัวสาธารณูปโภคอะค่ะมันจะต่างกันแต่อย่างในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคือโครงการเขาก็จะทำให้หมดเลยถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำถนนไฟฟ้าประปาต่างๆจะต้องทำให้พร้อมให้ลูกบ้านทั้งหมดที่อยู่ในโครงการได้มีความสะดวกมากที่สุดนะคะแต่ว่าพอเราสร้างบ้านเองอ่ะสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีในพื้นที่ที่เราไปเลือกนะคะนี่ก็เป็นข้อแตกต่างอันที่2ข้อแตกต่างอันที่3ที่เห็นได้ชัดก็คือขั้นตอนในการได้มาซึ่งบ้านหลังนั้น คำว่าขั้นตอนที่จะได้มาซึ่งบ้านหลังนั้นหมายความว่าการที่เราจะได้เป็นเจ้าของบ้านหนึ่งหลังที่สมบูรณ์แบบระหว่างบ้านจัดสรรกับบ้านที่สร้างเองอะค่ะระยะเวลามันสมมุติระยะเวลาเท่ากัน เรามีเวลา1ปีเท่ากัน บ้านจัดสรรเราจะมีเวลาเลือกที่ดีกว่าเลือกได้มากกว่าโดยที่เราใช้เวลาแค่ในการเลือกอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะที่ถ้าเป็นบ้านสร้างเองอะมันจะมีขั้นตอนปลีกย่อยที่เยอะแยะมากมายตั้งแต่เริ่มเลือกที่ดิน เลือกผู้รับเหมาขออนุญาตก่อสร้างต่างๆเลือกวัสดุก่อสร้างเลือกแบบต่างๆคุมผู้รับเหมาเองแบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยุ่งยากพอสมควรคือยุ่งยากซับซ้อนนะคะหลายสเต็ปหลายขั้นตอนและที่สำคัญคือเราจะต้องมีเวลาในการที่จะดูแลช่างดูแลขั้นตอนต่างๆดูแลวัสดุดูแลต่างๆมากมายพอเราไปเลือกบ้านจัดสรรเราแทบแบบแม้ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในขั้น มากมากเหมือนบ้านเองใช่ไหมเหมือนซื้อบ้านเหมือนสร้างบ้านเองใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เราเลือกบ้านจัดสรรเราก็จะมีหน้าที่ในการตัดสินใจแค่ว่าเราจะเลือกโครงการไหนโครงการนั้นมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนโครงการนั้นมันอยู่ตรงบริเวณไหนมันใกล้สถานที่สำคัญของเรายังไงมันใกล้ในการดำรงชีวิตของเราแบบไหนวัสดุอุปกรณ์เขาดีไหมหรือไม่ก็แบบว่าโครงการเขาใหญ่หรือเล็กเขามีส่วนกลางอะไรบ้างเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ บ้านจัดสรรนะคะที่เราใช้เวลาที่เท่ากันแต่รายละเอียดปลีกย่อยที่จะใส่ไปในเวลานั้นนะคะไม่เท่ากันนะคะดังนั้นนะคะก็จะเหมาะสำหรับ หลายๆท่านที่มีความสะดวกในแต่ละแบบบางท่านไม่มีความสะดวกในการที่จะไปเลือกผู้รับเหมาเลือกที่ดินเลือกวัสดุอุปกรณ์เอง ก็จะใช้เวลาในช่วงเสาร์อาทิตย์แค่ไปเลือกทำเลบ้านทำเลหมู่บ้านทำเลโครงการเลือกเจ้าของโครงการเท่านั้นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างอันที่3นะคะข้อแตกต่างอันที่4คือกฎระเบียบ ที่อยู่ในชุมชนนั้นๆนะคะซึ่งถ้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแน่นอนค่ะเขาก็จะมีนิติบุคคลในการดูแล มีกฎระเบียบของโครงการในการดูแลซึ่งมันอาจจะเป็นข้อรายละเอียดปลีกย่อยที่มากกว่าเวลาที่เราจะไปซื้อบ้านสร้างเองนะคะเพราะถ้าเราไปซื้อบ้านสร้างเองอยู่เองเนี่ยค่ะมันมีกฎระเบียบเหมือนกันค่ะแต่เป็นกฎระเบียบชุมชนในภาพรวมชุมชนในภาพรวมอาจจะหมายความว่า บริเวณนั้นขึ้นอยู่กับเทศบาลตรงไหนอบต.ตรงไหนหรือหมู่ไหนมีใครเป็นผู้ใหญ่บ้านแบบนี้ค่ะกฎระเบียบในเรื่องของอาจจะไม่สตริกหรืออาจจะไม่เข้มงวดเหมือนในหมู่บ้านจัดสรรในหมู่บ้านจัดสรรอาจจะมีกฎระเบียบมากถึงเช่นห้ามส่งเสียงดังห้ามนอนหลังเวลาเที่ยงคืนอะไรสมมตินะคะสมมติหรือห้ามปล่อยสัตว์เลี้ยงออกมานอกบ้านแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นกฎระเบียบแล้วก็ต้องมีค่าชำระค่าส่วนกลางค่าส่วนกลางคือค่าซ่อมถนนซ่อมไฟซ่อมอะไรพวกนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งค่าเก็บขยะ ในหมู่บ้านจัดสรรจะต้องมีแบบนั้นจ่ายเป็นรายเดือนทุกๆเดือนหรือจ่ายเป็นรายปีก็แล้วแต่แต่ในขณะที่เราสร้างบ้านเองอยู่ในทำเลข้างนอกที่ไม่ใช่ในโครงการนะคะ ข้อกฎระเบียบมีมากมีเหมือนกันค่ะแต่อาจจะไม่เข้มงวดเหมือนอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะนี่ก็คือเป็นข้อแตกต่างในด้านที่4ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะสะดวกแบบไหนด้วยเหมือนกันเนาะไม่ได้ว่าอันใดดีกว่าอะไรด้อยกว่านะคะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยรวมกันนะคะนี่คือเป็นข้อแตกต่างอันที่4ข้อแตกต่างอันที่5ที่สำคัญเลยสำคัญมากๆเลยคือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมรอบข้างซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะถ้าใครเคยได้ยินคำหนึ่งไหมคะว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า <laughs> ถูกไหมคะคนในอยากออกก็คือเหมือนกับว่าคนที่เคยอยู่หมู่บ้านจัดสรรมาตลอดเนี่ยก็อยากจะไปซื้อบ้านสร้างเองแต่ในขณะที่คนที่ยังไม่เคยมีบ้านเนี่ยก็อยากจะมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรถูกไหมคะเพราะว่าด้วยความที่สภาพแวดล้อม มันส่งผลต่อการดำรงชีวิตต่อความเป็นอยู่ของเราอย่างอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะแน่นอนรอบข้างเราก็จะมีแต่บ้านมีเป็นครอบครัวมีเป็น คนที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดคือเป็นบ้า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 นเหมือนกันหมดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่อาศัยในนั้นก็คือ ใช้บ้านเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างเดียวใครชอบความสงบใครชอบแบบทำกับข้าวอะไรต่างๆก็คืออยู่ในบ้านถูกไหมคะแต่ว่าในขณะที่เราไปเลือกบ้านที่เราไปสร้างเองเราไปเลือกทำเลที่เราจะสร้างบ้าน เราตอบไม่ได้นะคะว่าข้างบ้านเราอ่ะมันจะเป็นบ้านพักอาศัยเหมือนกันกับเราหรือไม่ตอบไม่ได้ค่ะยิ่งเราไปเลือกบ้านยิ่งเราไปเลือกพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่โล่งๆหรือเป็นพื้นที่ที่ ข้างเคียงอ่ะยังมีแบบบ้านอยู่ประปรายแบบนี้ค่ะตรงนั้นนะคะเป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันว่าเอ๊ะ อีก2ปีข้างหน้าข้างบ้านเราที่เป็นที่ว่างเปล่าอ่ะเขาจะทำอะไรจะทำบ้านเหมือนเราไหมหรือจะทำเป็น โรงซ่อมรถไหมหรือจะทำเป็นโรงแฟบ อะไรต่างๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็น ข้อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับใครที่ไปเลือกทำเลในการสร้างบ้านนะคะก็นี่เป็นข้อแตกต่างสำหรับเรื่องของสภาพแวดล้อมเนาะคือข้อแตกต่างของสภาพแวดล้อมที่เราเห็นได้ชัดก็คือในหมู่บ้านนะคะยังไงก็เป็นบ้านอยู่แล้วเป็นบ้านพักอาศัยเป็นบ้านที่เราใช้หลับนอนเป็นบ้านที่เราอยู่สร้างความสุขในครอบครัวเราแต่เผอิญว่าเวลาที่เราไปสร้างซื้อพื้นที่เปล่าในการสร้างบ้านนะคะเราตอบไม่ได้แน่นอนตอบไม่ได้แม้ว่าตรงนั้นจะบรรยากาศดีอยู่บนทิวเขาอยู่ริมแม่น้ำต่างๆก็แล้วแต่แต่ อะไรจะการันตีเราได้ล่ะว่าพื้นที่ข้างๆที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่เขาจะสร้างบ้านเหมือนกันกับเรา หรือบางทีตรงข้างๆบ้านเป็นที่แบบว่างเปล่าอยู่วันดีคืนดีสร้างร้านอาหารแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะนี่คือเป็นเรื่องของ สภาพแวดล้อมที่มันมีความต่างกันระหว่างในหมู่บ้านจัดสรรกับ การที่เราซื้อที่ดินมาสร้างบ้านเองนะคะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะบางคนก็ชอบแล้วก็รับได้ก็คือต้องป้องกันพอเรารู้ปัญหาจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าข้อแตกต่างแบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะเราก็แค่ป้องกันเนาะหรือถ้าเราไม่ได้ป้องกันเราก็แค่ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือรับรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากที่เราซื้อที่ดินเปล่ามาสร้างบ้านมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งเราก็ต้องรู้ได้ว่าถ้าเราซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรปัญหาที่เราจะเจอคืออะไรนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เรามาเล่าสู่ฟังวันนี้สำหรับข้อแตกต่างระหว่างการที่เราซื้อบ้านจัดสรรแล้วก็ ซื้อบ้านที่สร้างเองนะคะแล้วก็ข้อแตกต่างอันที่5ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องงบประมาณถูกไหมคะงบประมาณนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะคนโดยส่วนใหญ่อะค่ะซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยเราจะสามารถ กำหนด limit ของเราได้กำหนด limit ในที่นี้หมายความว่าสมมติว่าฐานเงินเดือนเราอยู่ที่ 30,000 สมมตินะคะ เราก็ต้องเลือกบ้านที่มันอยู่ ในขอบเขตที่มันไม่เกินเงินเดือนเราที่จะผ่อนได้ถูกไหมคะเราสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้โดยที่เราไม่มีเงินเก็บเลยเพราะเราใช้การกู้ธนาคารได้ 100% สมมุตินะคะ การที่เราซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเรากำหนดได้ว่าเอ๊ะสมมติราคาบ้าน 2.4 ล้าน อย่างบ้านหลังนี้ 2.4 ล้าน เงินเดือน 30,000 เราซื้อได้เราก็เลือกได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องอย่างอื่นซื้อได้เลยขอแค่แบบธนาคารปล่อยผ่านให้กู้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน สมมุติเราเงินเดือนที่ 30,000 เราจะไปซื้อที่เพื่อจะสร้างบ้านนะคะเราต้องมีเงินเก็บก่อนเนาะอันดับแรก มีเงินก้อนส่วนหนึ่งเพื่อจะไปซื้อที่ดินก่อนหรือถ้าเราไม่มีเงินก้อนไปซื้อที่ดินเราจะใช้การกู้เพื่อสร้างแบบนี้ค่ะอย่างน้อยๆก็ต้องมีเงินบางส่วนในการที่จะไปวางมัดจำที่ดิน หรือไปคุยกับผู้รับเหมาหรือไปออกแบบบ้านแบบนี้ค่ะมันก็ต้องมีเงินจำนวนหนึ่งในขณะที่ หรือบ้านจัดสรรบางทีเราไม่ต้องมีเงินสำรองเลยเราก็สามารถทำได้โดยใช้เงินแบงก์ 100% แบบนี้ค่ะนี่คือเป็นข้อแตกต่าง ที่เห็นได้ชัดนะคะระหว่างการซื้อหมู่บ้านในหมู่บ้านจัดสรรกับการที่เราซื้อบ้านเองซื้อที่ดินมาสร้างบ้านเองนะคะเราซึ่งการซื้อที่ดินมาสร้างบ้านเองอะค่ะมากไปกว่าต้องมีเงินก้อนระดับหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะแม้ว่าไม่ได้เป็นทั้งหมดที่เราจะสร้างแต่เราต้องอย่าลืมว่าในช่วงระหว่างทางก่อนที่บ้านจะเสร็จอะค่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะแยะมากมายค่าช่างค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าเปลี่ยนแบบค่าเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยนะคะทำให้การสร้างบ้านเองค่ะบางครั้งงบประมาณมันจะบานปลายเยอะเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าในขณะที่การซื้อบ้านจัดสรรนะคะแม้ว่าเรามีงบที่จำกัดได้แต่ว่าสิ่งที่มันจะบานปลายในก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะเจอระหว่างที่เราอาศัยอยู่ในบ้านนั้นเพราะไหนจะมีค่าดอกเบี้ยธนาคารใช่ไหมคะที่เราต้องจ่ายรายเดือนแล้วก็จะมีค่าตกแต่งบ้านมีค่าส่วนกลางที่เราต้องจ่ายให้กับโครงการแบบนี้ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองแบบอะค่ะก็จะขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรา ว่าเราสะดวกแบบไหนถ้าเรามีเงินพร้อมเราสามารถที่จะแบบว่าสำรองจ่ายได้บางส่วนหรือว่าจ่ายได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้บ้านหลังนึงตามแบบที่เราอยากได้อะค่ะเราก็ ไปซื้อที่ดินเพื่อจะสร้างบ้านเองได้แบบที่เราอยากได้แต่ว่าถ้าโอเคเราไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นบ้านจัดสรรก็จะตอบโจทย์ ความต้องการของเราในระดับหนึ่งนะคะที่เราจะได้มีบ้านของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินก้อนเยอะประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นข้อแตกต่างนะคะให้เห็นได้นะคะ ยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะ ธนาคารก็ค่อนข้างจะปล่อยเงินกู้ได้ยากเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเราเงินเดือน 30,000 เราจะสามารถซื้อบ้านได้เลยก็บางแบงก์ก็มีกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆมากมายอะค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็คือการมีที่อยู่อาศัยที่เป็นของเราเองมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ขอให้เรามีที่อยู่อาศัยเป็นของเราเองมันก็จะทำให้แบบโอเคเรามีความเป็นส่วนตัวเรามีเวลาคิดมีเวลาส่วนตัวที่มากขึ้นนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเลือกอีกทีนึงค่ะว่าเราอะ ชอบแบบไหนแต่สมมุติว่าเราไม่สามารถซื้อบ้านจัดสรรหรือซื้อที่ดินมาสร้างบ้านเองนะคะการเช่าบ้านหรือการเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือไม่ได้แบบเสียหายอะไรเนาะเพราะว่า ในยุคปัจจุบันจริงๆตัวเรนูเองก็แนะนำนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบกำลังจะคิดว่าจะซื้อบ้านดีไหมจะซื้อรถดีไหมแบบนี้ค่ะเราก็คิดว่าการที่เราจะไปซื้อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันเป็นภาระผูกพันที่ยาวมาก ยาวมากในที่นี้คือในสมมติกรณีที่เราไม่ได้มีเงินก้อนหนึ่งเพื่อจะไปโปะบ้านเลยนะคะเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นเราอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวสร้างชีวิตสร้างครอบครัวแบบนี้ค่ะการเช่าบ้านก็เป็นสิ่งที่เราสามารถประหยัดเงินได้เยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าสมมุติเราเอาเงิน 15,000 บาท ไปซื้อบ้านไปผ่อนบ้านใน 15,000 บาทเนี่ยเราอาจจะเสียค่าบ้านจริงๆอยู่แค่ประมาณสมมติ 5,000 เนาะอีก 10,000 คือเป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายแบงค์เลยนะคะถ้าเทียบกับว่าเอ๊ะใน 10,000 ที่เราต้องไปจ่ายให้แบงค์อะค่ะเราแบ่งมาแค่ 5,000 ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ไปเช่าบ้านอยู่จะไม่ดีกว่าเหรอเรามีส่วนต่างเงินตั้งเยอะที่จะไปเพิ่มมูลค่าให้กับเงินได้เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นให้เงินมันงอกเงยจะดีกว่าไหมแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบ กำลังจะตัดสินใจจะซื้อบ้านนะคะลองมองในเรื่องของการเช่านะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเราอาจจะคิดว่าบ้านยังไงก็เป็นของเราใช่ค่ะยังไงก็เป็นของเราแต่มันจะเป็นของเราในอีก30ปีข้างหน้าเลยนะถ้าเกิดว่าเราผ่อนแบบ ขั้นต่ำอะค่ะเราไม่มีโครงการที่เราจะโปะเร็วอะเราผ่อนไปเรื่อยๆค่ะ เราต้องไปเป็นเจ้าของอีก30ปีข้างหน้าสู้เราเอาส่วนต่างตรงนั้นไปเช่าบ้านไปเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าบ้านอยู่แล้วเอาเงินส่วนต่างไปสร้างเงินให้มันงอกเงยกลับมาหาเราจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ ฝากไว้นะคะสำหรับแนวคิดนี้เนาะแล้วก็วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องข้อแตกต่างตรงนี้แหละค่ะหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านบ้างนะคะให้เป็นไอเดียแล้วกันเนาะเป็นการแชร์ไอเดียกันในเรื่องของข้อแตกต่างระหว่างบ้านจัดสรรกับบ้านที่เราสร้างเองนะคะแต่ว่าในเขตบ้านฉางอะค่ะก็มีเดี๋ยวนี้มีลูกค้าหลากหลายเหมือนกันนะคะที่พยายามที่จะหลบเลี่ยงจากการซื้อบ้านจัดสรรเนาะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบรรยากาศที่เดิมๆเนื่องจากอาจจะมีบ้านอยู่ในบ้านจัดสรรมาตลอดนะคะเลยอาจจะรู้สึกว่า มันรู้สึกจำเจมันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเขาก็อยากได้บ้านหลังที่2หลังที่3เนี่ยไปซื้อที่ดินมาเพื่อจะสร้างบ้านเองอยากได้บ้านในแบบที่ตัวเองฝันอยากมีสระว่ายน้ำ ในบริเวณบ้านอยากมีสวนหย่อมเล็กๆอย่างนี้ค่ะเขาก็มองหาที่ดินที่จะสร้างบ้านกันเนาะก็แล้วแต่ความสะดวกและความถนัดเลยนะคะแต่ในมุมของเรนูเองนะคะ สนับสนุนทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะซื้อบ้านจัดสรรหรือสร้างบ้านเองหรือแม้กระทั่งไปเช่านะคะเพราะว่า ความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันรายได้แต่ละคนไม่เหมือนกันการบริหารการเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วเราก็อยากแค่แบบว่าให้ทุกคนแบบในแต่ละเดือนมีเงินเหลือที่เยอะจะได้มีเงินส่วนนั้นไปสร้างเงินให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้ววันนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปเราก็อยากให้ดูบ้านหลังนี้ก่อนเนาะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีเนื้อที่อยู่ที่60ตารางวานะคะ บ้านหลังนี้จริงๆอยู่ในบ้านเป็นบ้านในโครงการคือหมู่บ้านชื่นสุขสำนักท้อนบ้านฉางค่ะแต่ว่าเนื่องจากหมู่บ้านนี้สร้างมานานแล้วแล้วก็นิติบุคคลเนี่ยไม่ได้ตั้ง พอนิติบุคคลไม่ได้ตั้งก็จะไม่มีค่าส่วนกลางที่เราต้องจ่ายแล้วและ การที่จะทำความสะอาดการมาเก็บขยะต่างๆค่ะก็จะขึ้นกับเทศบาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไฟฟ้าประปาต่างๆเราก็ไปจ่ายเองกับการไฟฟ้าเราก็ไปจ่ายเองประปาก็ไปจ่ายเองกรณีที่ไฟฟ้าประปาไม่ติดอะค่ะเราก็แจ้งไปที่การไฟฟ้าการประปาได้เลยให้เข้ามาดูแลเข้ามาแก้ไขให้กับเรานะคะทำให้ตรงนี้ค่ะ บ้านในหมู่บ้านชื่นสุขตรงนี้ก็จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะคะที่เราไม่ต้องจ่ายรายเดือนหรือรายปีเราไม่ต้องจ่ายเลยแต่เพียงแค่เราก็ต้องบริหารภายในของเราเองถ้ากรณีเกิดปัญหาเราก็โทรไปแจ้งกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่พร้อมโอนพร้อมอยู่ได้เลยนะคะเราสร้างบ้านโครงสร้างอย่างดีเลือกวัสดุเองนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็ต้อง เตรียมเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเองตามชอบเลยนะคะแต่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเราเตรียมให้พร้อมเลยไม่ว่าจะเป็นปั้มน้ำแท๊งน้ำกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องวงจรปิดก็มี2ตัวหน้าบ้านกับหลังบ้านให้ได้เลยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่สะดวกมากนะคะในยุคนี้เนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านกันนะคะก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้เนาะวันนี้เราอยู่ข้างบ้านค่ะเพราะว่าตรงเนี้ย รับลมจากหลังบ้านได้เพราะว่าหลังบ้านตรงนี้ค่ะในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะของเทศบาลตำบลสำนักท้อนนะคะเขาจะมาทำเป็นสวนสุขภาพ ตรงนี้นะคะแต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้ปรับพื้นที่ค่ะแต่ว่า มีการ วางผังอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การปรับพื้นที่แล้วก็การลงรายละเอียดนะคะแต่ตอนนี้ก็จะเห็นเป็น ที่รกร้างอย่างเดียวนะคะในระยะไม่เกินน่าจะไม่เกิน2ปีจะได้เห็นความแตกต่างตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ดีมากโอเคนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ นี่ก็อยู่หลังบ้านอ้าวไม่ใช่อยู่หลังบ้านค่ะอยู่ด้านข้างนะคะ ให้ดูก่อนนะ นี่หลังข้างบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราก็ปูเป็นหินไว้ให้นะคะ จริงๆด้านท้ายเนี่ยก็จะปูเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นี่ค่ะก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้แล้วก็เอาหินใส่เข้ามานะคะเพราะว่าเพื่อไม่ให้แบบวัชพืชมันขึ้นเยอะเนาะแต่นี้ก็ยังมีแซมๆขึ้นมาบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักหน้าบ้าน ตรงนี้ค่ะเป็นประตูหน้าบ้านแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ จอดรถก็โอ้ ขอโทษทีนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ยังไม่ไปอีกทีค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้างบ้านแบบนี้ แล้วก็เป็นที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถตรงนี้ก็ รถเก๋งรถกระบะเข้าได้1คันแล้วก็สามารถจอดหน้าบ้านได้ด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้ เป็นซอยด้านท้ายสุดนะคะไม่มีบ้านหลังอื่นแล้วเนาะก็เท่ากับว่าเราจอดหน้าบ้านได้นะคะ อาจจะมีบ้านหลังนั้นอีกหลังนึงนะคะที่เป็น111ตารางวาเนาะหลังนี้เราก็ขายเหมือนกันนะคะ111ตารางวาอยู่ที่ 2.59 นะคะ แล้วก็พอเข้ามาในตัวบ้านอะค่ะก็จะเป็นกระจก แล้วก็เปิดเข้ามาแบบนี้ เนี่ยค่ะนี่เป็นห้องโถงนะคะตรงนี้ จริงๆแล้วสามารถกั้นห้องในอีกห้องหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นครอบครัวเล็กกระทัดรัดตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สันทนาการเนาะ ที่แบบเจอกันรับแขกบ้างห้องทีวีบ้างอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เข้ามาห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนหลัก ซึ่งห้องนอนหลักแบบนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่2ฝั่ง ฝั่งนี้เป็นกระจกที่อยู่มองด้านข้างนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระจกที่มองด้านหน้าบ้านได้เนี่ยค่ะ บริเวณนี้นะคะ นี่ก็รอบๆก็แบบนี้เนาะแล้วก็ พอออกมาก็จะเป็นห้องนอนอันที่สอง ซึ่งถือเป็นห้องนอนหลักนะคะ เราเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนหลักตรงนี้ ห้องนอนหลักตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัว มีหน้าต่างอยู่ด้านเดียวนะคะเรามองไปด้านนี้สมมติเราเปิดห้องออกมา เราก็จะเจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำภายใน เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะห้องน้ำมี แยกชัดเจนนะคะเดี๋ยวติด เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะยังไม่ได้ติดตั้งเนาะเดี๋ยวเครื่องทำน้ำอุ่นเราแถมให้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ติดให้ โอเค ออกมาจากตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะของส่วนห้องโถงข้างหน้านะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะจะมีเป็นซิงค์ให้แบบนี้แล้วก็ มีหน้าต่างเปิดออกไปด้านนอกจริงๆเปิดตรงนี้จะรับลมได้ดีมากนะคะตรงนี้เป็นหลังบ้านเนาะ ค่ะเนี่ยค่ะ พอเปิดออกมาเนี่ยหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีลมจะเข้าหลังบ้านเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำรวมนะคะซึ่งเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกเนาะ ตรงนี้ละค่ะก็จะแยกกันแบบนี้ชัดเจนนะคะ ก็บ้านหลังนี้จะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะห้องนอน2ห้องเนาะแล้วก็ ห้องน้ำในห้องนอนหลักอันนึงแล้วก็ห้องน้ำรวมอันนึงจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเราอยู่ห้องโถง ถ่ายภาพไม่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ห้องนอนหลัก ห้องนอนแรกนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะแล้วก็ ตรงนี้ เรายังสามารถเปิดออกไปด้านข้างได้นะคะ เปิดให้ดูนี่ ข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ นี่เราให้ดูนะคะว่า ตรงพื้นที่เราปูหินแบบนี้นะคะโอเคมันอาจจะมีวัชพืชขึ้นนิดหน่อยเนาะก็จะไม่ยากแต่ว่าบ้านหลังนี้เห็นไหมคะเราไม่ได้ปูหิน ก็จะปล่อยเป็นแบบนี้เลยตรงนี้ก็บ้านหลังนี้ก็111ตารางวานะคะเราขายอยู่เหมือนกัน บ้านหลังนี้จะมีพื้นที่เยอะมากนะคะเยอะเยอะจริงๆเนี่ยพื้นที่ที่เหลือ เพราะว่าหลังนี้111อะค่ะตรงนี้สามารถทำสระว่ายน้ำได้แต่บ้านของเราตอนนี้ที่เรา present อยู่ตอนนี้ค่ะ60ตารางวาอาจจะมีพื้นที่ด้านข้างสามารถปลูกสวน ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆได้นะคะแล้วก็ ส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยค่ะเราเทคอนกรีตให้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกหลายๆอย่างเนาะเวลาฝนตกเวลาหน้าฝน จะแฉะแบบไหนก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบ สัตว์เลื้อยคลานอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นหลังบ้านเราจะเป็นแบบนี้ เดินออกมาก็จะทะลุแบบนี้เลยนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่โดยรอบของบ้าน60ตารางวา ก็เหมาะกับ ครอบครัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีบ้านหลังแรกเนาะเพราะด้วยราคาที่2.4 ล้านอะค่ะ นะคะฐานเงินเดือนอยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆก็สามารถกู้ได้นะคะ หลังนี้ เราให้ดูรอบๆ ประมาณนี้นะคะนี่อันนี้หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เห็นแบบนี้ อันนี้ด้านข้างบ้านนะคะ โอเค นี่แหละค่ะ บ้านหลังนี้สวยงาม สวยงามมากๆ พร้อมอยู่ค่ะ อาจจะเติมเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ ต้องมี สำหรับ อยู่อาศัยเนาะ โอเค ประมาณนี้ ก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เรามาเจอกันวันนี้นะคะ ให้เห็นทั้ง ความแตกต่างของบ้านจัดสรรแล้วก็บ้านที่เราสร้างเองนะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างที่เห็นก็จะมีในเรื่องของกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่าย แล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ ที่เราถ้าเป็นบ้านที่เราเลือกเองอะค่ะเลือกซื้อเองสร้างเองอะค่ะบางทีสภาพแวดล้อมมันอาจจะเปลี่ยนไปตาม กาลและเวลาเนาะกาลและเวลาหมายความว่าข้างบ้านของเดิมอาจจะเป็นสวนผลไม้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าแบบนี้ค่ะ อนาคตอีกปี2ปีเขาอาจจะสร้าง ตึกที่สูงกว่าเราก็ได้ หรืออาจจะสร้างเป็นร้านอาหารก็ได้แบบนี้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันบ้านในหมู่บ้านจัดสรรยังไงก็เป็นบ้าน พักอาศัยทั้งหมดจะไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็อยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหนเราชอบแบบไหน แล้วก็ณเวลานั้นเราสามารถเลือกทางไหนได้ที่เราจะมีบ้านพักอาศัยเป็นของเราเองได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยค่ะ ดูดีๆ เลือกดีๆนะคะ ก่อนตัดสินใจเนาะเพราะว่าบ้านเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมูลค่าเยอะ เราเลือกตัดสินใจครั้งหนึ่งการที่เราจะเปลี่ยนนะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าเราจะเปลี่ยนได้นะคะ ลองดูค่ะ ไปเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ เจอกันใหม่วัน ถัดๆไปในหัวข้อถัดไปแล้วก็ในทำเล อื่นๆด้วยที่เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ